คนที่นี่เขารู้กันว่าร้านเนี้ยเด็ดจริง ถ้าให้พูดถึงก๋วยจั๊บในจังหวัดศรีสะเกษหรอหลายคนก็คงนึกถึงร้านนี้นะคะ ก็คือร้านก๋วยจั๊บเส้นเล็ก สองห้าสองหก เป็นร้านที่คนที่นี่เขารู้กันเลยค่ะว่าเด็ดจริงอร่อยจริง ก่อนเข้ามานะคะ ต้องบอกนิดนึงก่อนนะว่า ร้านนี้เขาระบุชัดเจนเลยนะคะว่ารับเป็นเงินสดเท่านั้นใครมาก็คืออย่าลืมพกเงินสดติดตัวมาด้วยนะไม่งั้นอดกินของอร่อยแน่นอน ทีนี้มาดูจานเด็ดกันบ้างก๋วยจั๊บเส้นเล็กที่นี่นะคะ จุดเด่นก็คือน้ำซุปเข้มข้นมากๆ กลิ่นหอมเครื่องเทศแบบไทยๆกินง่ายนะคะ ไม่เลี่ยนแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมาก
ที่ทำให้
ฟินที่สุดสำหรับเราอาจจะเป็นตีนไก่ก็ได้นะคะ <laughs> คือเคี้ยวแล้วแบบได้รสเค็มๆนิดนึงหอมมากลงตัวสุดๆซดกับน้ำซุปร้อนๆคือเลิศก๋วยจั๊บที่นี่นะคะ
เส้นก๋วย
นุ่มกำลังดีพอซดพร้อมกับซุปก็คือฟินมาก กินแล้วคืออยากเบิ้ลอีกจานเลยค่ะ ร้านนี้ไม่ได้แค่ดังแค่รีวิวออนไลน์นะคะ แต่คนพื้นที่ก็มากันเยอะมากแสดงว่ารสชาติที่นี่อร่อยจริง ได้รับการันตีจากชาวศรีสะเกษแน่นอน ใครที่ชอบรสจัดนะคะ ที่นี่เขาก็มีเครื่องปรุงให้ครบนะคะ ทั้งพริกป่นน้ำส้มพริกอะไรเงี้ยคือปรับได้ตามใจชอบเลย ถ้าใครมาศรีสะเกษนะคะ แล้วอยากลองก๋วยจั๊บต้นตำรับที่ทั้งอร่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์แนะนำที่นี่เลยค่ะก๋วยจั๊บเส้นเล็ก สองห้าสองหก ค่ะ อร่อยจนอยากบอกต่อจริงๆ